เข้าใจแล้ว
อืม ไหนไหนดูข้างบนนี้ข้างบนอากาศเป็นยังไงบ้าง
อากาศดี
โอ้โหดูดิ โหเราอยู่ชิดกังหันมากเลยอะ AomsuB เดินดีๆนะระวังตกลงไปนะโอ้ยน่ากลัวจังเลยมันสูงจังเลยเนี่ย ว้าย
หนึ่งสองสาม
สอง สาม กระโดดลงมาแล้วว้ายโอ้ยโอ้ย
ตายแน่
ยังไม่ตายฉันอืดมากเราไปร้านปืนกันเถอะ โอ้ยปีนจนเหนื่อยเลยเนี่ยโอ้โหเอาอีกแล้วเหรอขึ้นอีกแล้วเหรอเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยฉันเหนื่อยแล้วนะ
ปังปังปังนี่ขึ้นได้อะ
เฮ้ยทำไมคราวนี้ขึ้นเร็วจังล่ะเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วอย่านะอย่าโดนนะว้าย
เย้ วุ้จะวุ้จะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปเถอะไปเถอะไปที่อื่นเถอะไม่เอาแล้วไม่ปีนแล้ว
ปืนเถอะ
โอ้ยไม่ปีนดีกว่าฉันเหนื่อยแล้วนะออม
เอาสองที
สองทีเลยเหรอ
เอาห้ารอบ
โอ้ ห้ารอบเลยเหรอโอ้โหปีนได้ปีนใหญ่เลยนะ เหนื่อยแล้วนะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโดดฉันให้มันตายไปเลย
โอ้ย อาคารมันเก็บ มันสูงมาก
ฮะสูงมากๆจริงๆเลยนะเนี่ย
เราขึ้นไป4 เมตรได้เลย
โอ้ยสูงอะว้ายว้ายโดนกังหันแน่เลยAomsuB ระวังนะ ระวังกังหันด้วยนะออมเออ โอ้ยโอ้ยโอ้
ชักเตะ เอาอีกดีกว่า ฉันชอบ
โอ้โห
กังหันนี้มันชอบจริงๆเลย รู้สึกทหารแล้ว
โอ้ยยังไม่พอใจอีกเหรอฉันเหนื่อยแล้วนะ โอ้ย อย่าโดดนะฉันโอ้ยโอ้ยโอ้ย
กลัวเสียวอะเสียว
เอาขึ้นอีกแล้ว
ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ โอ้ยล่วงอีก วันนี้จะได้ไหมเนี่ย วันนี้ลงไหมเนี่ย อุ้ย แล้วก็ไว้ให้แน่นนะพ่อ
เออกอดแน่นๆนะอย่าให้ร่วงลงมานะ โอ้ยน่ากลัวจังเลยอ้ายเสียวว่ะ
เอ้าเห็นตายเลย
เออก็ลงบันไดมานี่นา AomsuB ลูกศรก็บอกให้ไปทางนู้นนะเราไปทางนู้นว้ายเสียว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 ไปทางนู้นกันเถอะ
โอเคเดี๋ยวฉันโดนลงนะ
โอเคโดนเลยโอ้ยโอ้ยฉันเมื่อยขาแล้วนะเนี่ยมันจะเดินไหวหรือเปล่า
โอ้ยเรามาขึ้นจุดที่ถูก เสี่ยว
โดนอะไรเนี่ยนะโอ้ยAomsuB เหมือนฝนจะตกเลยล่ะฉันเห็นฟ้าแลบแล้วเมื่อกี้
ฟ้าผ่าฟ้าผ่าแน่
อืม
ฟ้าผ่าใส่เราแน่
แล้วตกลงเราจะไปตามลูกศรกันไหมเนี่ย
ไม่ต้องไปหรอกใครอยู่ไม่ต้องไปหรอก
หืม หืม
ไม่ต้อง
ทำไมล่ะ
เราแค่เล่นเฉยๆแหละ
อืม นี่เรามาเล่นบันจี้จัมป์กระโดดหอกันเหรอเนี่ย
ก็มาสนุกดีอ่ะ
โอ้โหฉันเมื่อยขาไปหมดแล้วนะเนี่ย
โอ้ย โอ้ยตายแน่ เฮดช็อตตายแน่ คราวนี้ตายแน่ทั้งลูกทั้งพ่อเนี่ย แม่ไม่ไขของ โอ้ย โอ้ย
<laughs>
ตายอีกแล้วเนี่ย ฉันชอบขึ้น ฉันชอบขึ้น เพราะฉันเป็นอมตะ โรงแรมไม่ตายด้วย ฉะนั้นฉันขึ้นดีกว่า ปัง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  ขึ้นแล้วไม่ตาย โอ้ย ถอยหลังมั่งฉันจะขึ้น แต่งโอ้ยทำไมขึ้นยากเหลือเกินเนี่ย ที่แรกเรา ขึ้นได้นี่เนี่ยเอาถ้าขึ้นได้แล้วนี่ไง
มันมืดแล้วไง บันไดเลยมองไม่ค่อยชัดแล้ว
ขึ้นได้ ก็บอกขึ้นได้ ตายแน่ ตายไปแล้วแหละไหวไป
อืม